แล้วก็คุณพ่อจบอุเทนถวายรุ่นหนึ่งเนี่ย
โอ
คุณพ่อจะเก่งภาษาจีนภาษาอังกฤษก็ไปเป็นครูสอนโรงเรียนจีน
้ อุ๊ยคือไม่ใช่เก่งแค่สื่อสารธรรมดานะครับเก่งถึงขั้นไปเป็นครูสอนภาษาจีนนะครับ
<laughs> เป็นครูก็เป็นครูสอนภาษาจีนเป็นครูมาเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นครูแล้วก็มาเข้าเป็นทหารเรือ
เป็นครูใหญ่เลย หลังจากครูปุ๊บมาเป็นทหารเรือ
เป็นทหารเรือนะครับเข้าทหารเรือเนี่ยแต่ว่า นิสัยส่วนตัวคุณพ่อคือยุคนั้นเนี่ยชอบเชียร์รำวง
อ๋อ
การเชียร์รำวงก็คือมีงานที่ไหนเนี่ยสมัยก่อนมันเป็นรำวง
ครับ
ก็จะไปขอร้องไปร่วมร้องเพลงกับเขาเนี่ยเขาเรียกการเชียร์รำวง
คือสนุกสนานแหละก็ชอบก็เลยไป
ครับนะ ครับแล้วก็โดน
ครับ
หนีทหารนี่ใช่ไหมเพราะมันกลางคืนใช่ไหมครับกลางคืนเนี่ยที่ผมเนี่ยทราบข่าวจากเพื่อนสนิทเขาเนี่ยจะไปตามหมดเลยใครที่เป็นเพื่อนพ่อเนี่ย
อ๋อ ครับ ไปถามเกล็ด
ก็จะไปคุยกับเขามาเนี่ยก็ติดทหารพายเรือไปด้วยแต่หนีลงเรือเนี่ยไม่ได้แกะเชือก
ครับ
ก็เลยถูกจับ
ปะโธ่ <laughs>
<laughs> ก็ถูกจับติดสมอแดง
คืออะไรครับ
สมอแดงก็คือคุกทหารนี่แหละครับเพราะว่า
โอ้
หนีทหารไงหนีไปเที่ยว
อ๋อเหรอครับไปติดคุกทหารเลย
<laughs> ติดคุกทหารนะครับทหารหนีเที่ยวยังไงก็ต้องติดคุกกันอยู่แล้วล่ะแล้วก็พอออกจากทหารเรือมาก็มาเป็น นักมวย คุณพ่อมาเป็นนักมวยอยู่ค่ายเลือดชาวฟ้านะครับแล้วก็ต่อยจนไหล่หลุด
อ๋อ โอ้โฮแสดงว่าจริงจัง
พอไหล่หลุดเนี่ยก็เลยก็พอออกจากนักมวย
ออกจากนักมวยครับ
ครับก็มาเข้ากองดุริยางค์ทหารอากาศ
อ๋อเพิ่งจะเริ่มเส้นทางดนตรีตรงนี้นะครับ
ครับเป็นฝ่ายอยู่ฝ่ายบัญชีการเงินของทหารอากาศ
อ๋อ